สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับน้ำตาลนะคะ วันนี้นะคะน้ำตาลอยู่กับช่องน้ำตาลฟอร์ดปทุมนะคะ เราอยู่ที่สถานที่นะคะจะเป็นสวนลำไยนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำตาลได้มาส่งมอบรถเจ้าตัว XLT นะคะ 4x4 นะคะ เป็นตัวแรดนะคะ หรือว่าตัว Open Cab นะคะ ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะ ตัว 6 สปีดนะคะ แล้วก็เจ้าตัวนี้คะจะจำหน่ายอยู่ที่ 807,000 บาทนะคะ วันนี้นะคะน้ำตาลจะพามาดูเจ้าตัว XLT เกียร์ธรรมดานะคะ ตัว 4x4 ว่าแต่งแบบไหนโฉมแบบไหน ก่อนไปชม อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe ให้น้ำตาลด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปถัดไป มาชมกันเลย ตัวแรกเลยนะคะ ที่ปะทะกับสายตาลูกค้าก็จะเป็นเจ้าตัวกระจังหน้านะคะ ตัวนี้เป็นกระจังหน้า F150 นะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ตัว F150 Spider นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว F150 ที่จะหน้าเล็กกว่านะคะ แต่ รูระบายของเจ้าตัวกระจังนี้จะระบายความร้อนได้ดีเยี่ยมนะคะสำหรับเจ้าตัวห้องเครื่องมาพร้อมกับฟอนต์ MORD นะคะ ที่ยิงด้วยสีดำเม็ดทรายนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับ LED นะคะที่เต็มดวงนะคะ แต่ถ้าเป็น F150 Spider นะคะคางเขาจะเหมือนคางหมูค่ะ เขาจะใหญ่กว่า แล้วก็มาพร้อมกับชุด หน้า F นะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พลาดไม่ได้ค่ะ ในการตกแต่งของตัวโคมไฟนะคะ ชุดโคมไฟตัวนี้เป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ custom มาให้ใหม่นะคะ เป็นไฟมัดแต่ง3ขีดนะคะ พร้อมกับ Devil Eye นะคะ ตัวนี้ Devil Eye นะคะ น้ำตาลได้ทำการเปลี่ยนสีให้กับลูกค้าไปนะคะ เป็นสีแดงแล้วก็พร้อมกับวงแหวนรอบนอกนะคะ ที่เป็นสีขาวนะคะ เป็นแบบวงกลมนะคะ แล้วก็ Daytime Running นะคะ เปิดตามสเต็ปให้กับลูกค้าด้วย พร้อมกับตัวชุดครอบสีดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ส่วนสกู๊ปด้านบนฝากระโปรงนี้หล่อๆนี้นะคะ ก็จะเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะคะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าได้เลือกโลโก้นะคะ เป็นตัวม้ามัดแต่งนะคะ โลโก้ของเรานั้นจะมีทั้งหมด 3 แบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้มัดแต่งนะคะ แล้วก็ตัวแรดนะคะ แล้วก็ตัวกระทิงนะคะ ลูกค้าน้ำตาลได้ เลือกได้ถูกใจมากๆเลยค่ะ ก็คือเป็นเจ้าตัวม้ามาแต่งนะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านนะคะ เจ้าตัวม้านะคะจะเป็นตัวสีเทา มุกนะคะ ตัดได้ดีเยี่ยมเลยค่ะทำให้ตัวรถนั้นดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นนะคะ สไตล์ออกอเมริกันเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูต่อกันที่ส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ส่วนของด้านข้างตัวรถตอนนี้นะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวซุ้มล้อนะคะ ลายเรียบนะคะ ก็จะขนาดอยู่ที่ 8 นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำด้านนะคะ เจ้าตัวล้อนี้นะคะก็จะเป็นล้อออฟเซตนะคะ ก็คือล้อขนาดขอบอยู่ที่ 20 นะคะลบ 18 นะคะ พร้อมกับเล่นลายนะคะ ตัดด้วยสีโครเมียมนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวยางนะคะ ตัวนี้เป็นยางออฟโรดนะคะ เป็นยาง Monster AT1 นะคะ แล้วก็เจ้าตัวซีรีส์ยางนี้จะอยู่ที่ 265/50 R20 ค่ะ ถือว่าดีเยี่ยมเลยค่ะ แล้วก็ใส่ล้อตัวนี้นะคะ น้ำตาลแจ้งก่อนนะคะตาลได้ทำการตกแต่งซุ้มล้อให้กับลูกค้าเรียบร้อย เวลาเลี้ยวไม่มีติดแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ส่วนของแก้มข้างกันบ้างนะคะ แก้มข้างนี้ก็ปกติเดิมแล้วเป็นสีโครเมียมนะคะ น้ำตาลได้ทำการตกแต่งให้กับลูกค้านะคะ ใส่ชุดครอบเข้าไปค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็พลาดไม่ได้ค่ะ ลายสติกเกอร์สาดโคลนนี้นะคะ ลูกค้าได้ทำการออกแบบนะคะ ลายสติกเกอร์ ลูกค้าเน้นน้ำตาลมาเลยค่ะ น้องพี่อยากได้เป็นชื่อแฟนพี่และพี่ได้ไหมได้ค่ะ น้ำตาลจัดให้ค่ะ เป็นคุณพี่หลังและคุณพี่แป้งเลยค่ะ แล้วก็พลาดไม่ได้ค่ะ ฟิล์มเซรามิกกรองแสงนี้ น้ำตาลได้ติดตั้งให้กับลูกค้า 60 รอบคันค่ะ พร้อมกับคิ้วกันสาดไปเลย มาดูกันต่อที่ส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ส่วนของด้านหลังนี้นะคะ น้ำตาลได้ตกแต่งให้กับเจ้าตัวหล่อนี้เป็นชุด roll bar Outlander ขายาวนะคะ ให้กับลูกค้าไปด้วย พร้อมกับไฟชุดครอบไฟนะคะ สีดำด้านนะคะ ให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะ พลาดไม่ได้ค่ะ เจ้าตัวกันชนท้ายนี้นะคะ เป็นกันชนท้าย Outlander ค่ะ กันชนเหล็กเลยค่ะ พร้อมกับห่วงแดงลากจูงนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์เดิมให้กับลูกค้า แล้วก็มีกล้องถอยติดให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ไฟ2ป้ายพร้อมค่ะ แล้วก็พลาดไม่ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบ้ามือเปิดนะคะ กันรอยทรงปลายดาบให้กับลูกค้าพร้อมกับสติกเกอร์เลยค่ะ แล้วก็น้ำตาลจะพาไปดูส่วนด้านในของตัวรถกันบ้าง ส่วนของด้านในตัวรถนี้นะคะ เป็นตัว Open Cab ค่ะ เดี๋ยวน้ำตาลพาไปชมค่ะ เจ้าตัวเดิมของเจ้าตัวรถ Open Cab นี้นะคะ จะเป็นเบาะผ้านะคะ น้ำตาลได้ทำการเปลี่ยนยกชุดนะคะ เป็นเบาะหนังเดินด้ายด้วยสีแดงนะคะ พร้อมกับเบาะแคปด้านหลังนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับผ้ายางกระดุมด้วย เป็นจอเดิมจะเป็นจอชิง3นะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นจอ Android นะคะ ที่เหมือนแท็บเล็ตเลยค่ะ พร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ พร้อม cruise control และอิเล็กทรอนิกส์ที่หน้าพวงมาลัยเลย ความกว้างของเจ้าตัวรถนี้ก็จะเปิด Open Cab ประมาณนี้ค่ะ ปิดง่ายใช้งานง่ายค่ะ พลาดไม่ได้นะคะ น้ำตาลจะพามาดูของเจ้าตัวนี้เลยค่ะ ที่น้ำตาลติดตั้งเพิ่มเติมให้กับลูกค้า ก็จะเป็นเจ้าตัว scuff plate นะคะ กันรอยให้กับลูกค้าไปด้วยนะคะทำให้รถนั้นดูหรูหรามากยิ่งขึ้น เป็นไงกันบ้างคะสำหรับเจ้าตัวแร 4x4 ตัวนี้ หรือว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งคือเป็น XLT 4x4 เกียร์ธรรมดานะคะ ตัว Open Cab ค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อน้ำตาลได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้น้ำตาลด้วยนะคะ ถ้าหากไม่อยากพลาดคลิปถัดไป น้ำตาลมีดีมีเด็ดมาทุกคลิปแน่ๆบ๊ายบาย เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บลำไยก่อน